สวัสดีครับ ผมนายสัญญาเงินส่งแสง นักประเมินราคาทรัพย์สินชำนาญการ ส่วนประเมินราคาทรัพย์สินกรุงเทพมหานคร 1 กองประเมินราคาทรัพย์สิน วันนี้จะมานำเสนอเทคนิคการตรวจสอบแปลงแบ่งแยกใหม่ก่อนนำเข้าระบบฐานข้อมูลรูปแปลงที่ดิน ขั้นตอนที่ 1 การสร้างคอลัมน์ Code Check และคอลัมน์โน้ตขึ้นมาสำหรับใส่ข้อมูล คอลัมน์ Code Check เราจะใส่ข้อมูลค่าที่เป็นตัวเลขโค้ดที่ได้กำหนดขึ้น คอลัมน์โน้ตเป็นการใส่คำอธิบายประเภทของรูปแปลงที่มีการแบ่งแยกใหม่ เริ่มด้วยการเปิดฐานข้อมูลรูปแปลงที่ดินดิจิตอลขึ้นมา จากนั้นทำการเปิดข้อมูลแปลงแบ่งแยกใหม่ที่ได้รับจากกรมที่ดิน ที่ชั้นข้อมูลแปลงแบ่งแยกใหม่ให้ทำการคลิกขวา เลือก Open Attribute Table เลือก Edit เลือก New Field ที่ช่อง Name ระบุ Code Check Type ระบุเป็น Text Length กำหนด 100 จากนั้นกดโอเค คอลัมน์โน้ตก็ทำในลักษณะแบบเดียวกันกับคอลัมน์ Code Check ก็จะปรากฏคอลัมน์ Code Check และคอลัมน์โน้ตขึ้นมา จากนั้นทำการกด Edit เพื่อบันทึกข้อมูล เราต้องการตรวจสอบแปลงแบ่งแยกใหม่ว่าแปลงใดได้รับการตรวจและกำหนดโค้ดรูปแปลงแล้ว และแปลงใดที่ยังไม่ได้รับการตรวจ ทำได้โดย ที่ชั้นข้อมูลแปลงแบ่งแยกใหม่ให้คลิกขวา เลือก Property ที่ Style Categorize Column โดยเราใช้สูตร if ให้ดูข้อมูลที่คอลัมน์ Code Check ว่ามีค่าเป็น 0 หรือมากกว่า 0 หากมีค่าเป็น 0 แปลว่ายังไม่ได้รับการตรวจสอบ แต่หากมีค่ามากกว่า 0 ก็แปลว่าได้กำหนดโค้ดที่ 1 2 3 4 ตามที่เราได้กำหนดไว้แล้ว จากนั้นทำการกด Classify ก็จะปรากฏข้อมูลพื้นสีตามที่กำหนดไว้ก็คือสีฟ้า หมายถึงแปลงที่ยังไม่ได้รับการตรวจ สีส้มคือแปลงที่ได้รับการตรวจและกำหนดโค้ดมาแล้ว จากนั้นทำการกดโอเค ที่ชั้นแปลงข้อมูลแบ่งแยกใหม่ ก็จะปรากฏสีตามที่ได้จัดทำไว้ ขั้นตอนที่ 2 การตรวจรูปแปลงที่ดินแบ่งแยกใหม่ เมื่อเทียบกับฐานข้อมูลดิจิตอลกองประเมินราคาทรัพย์สิน จากการตรวจสอบรูปแปลงเบื้องต้นพบว่ามีลักษณะอยู่ 4 กลุ่ม คือ 1. รูปแปลงที่สามารถนำเข้าแทนแปลงเดิมได้เลย กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่เกิดการเหลื่อมจากแปลงเดิมบ้างเล็กน้อย ต้องทำการติดต่อกับสำนักงานที่ดิน กลุ่ม 3 เป็นกลุ่มที่ข้อมูลมาไม่สมบูรณ์ กลุ่ม 4 เป็นกลุ่มที่มีรูปแปลงตรงกันกับฐานข้อมูลของกองประเมินราคาทรัพย์สิน ซึ่งก็คือเป็นปัจจุบันแล้วนั่นเองไม่ต้องทำการปรับปรุง จากกลุ่มแปลงที่ดินแบ่งแยกใหม่ 4 กลุ่มเบื้องต้น เราจะทำการกำหนดเป็นโค้ด โดยกดที่ปุ่ม Start Accessory เลือก Notepad ขึ้นมา เพื่อทำการพิมพ์ความหมายของโค้ดเช็คคือ โค้ด 1 รูปแปลงแบ่งแยกใหม่ ที่สามารถนำเข้าระบบได้เลย 2. รูปแปลงที่ต้องตรวจสอบรูปแปลงใหม่กับสำนักงานที่ดิน 3. รูปแปลงที่มีรูปแปลงไม่ตรงครบถ้วนสมบูรณ์ และ 4. รูปแปลงที่มีฐานข้อมูลรูปแปลงเป็นปัจจุบันแล้ว จากนั้นก็ทำการตรวจสอบรูปแปลงที่ดิน โดยดูจากรูปแปลงเดิมเป็นแนว แล้วทำการเลือกขึ้นมา ที่ชั้นข้อมูลแปลงแบ่งแยกใหม่ ให้คลิกขวา เลือก Open Attribute Table จากนั้นที่เมนู Show All Filter เลือก Show Select Filter ก็จะปรากฏข้อมูลของแปลงที่ดินที่ได้เลือกไว้ขึ้นมาเท่านั้น เลือก Edit เลือกคอลัมน์ Code Check จากนั้นพิมพ์เลขโค้ดตามที่เราพิจารณาว่ารูปแปลงเป็นแบบใด จากนั้นกด Update Select ก็จะปรากฏข้อมูลในคอลัมน์ Code Check ขึ้นมา กลับมาที่หน้ารูปแปลงที่ดิน พื้นรูปแปลงแบ่งแยกใหม่ก็จะเปลี่ยนไปตาม Classify ที่เราได้กำหนดไว้เบื้องต้น หลังจากที่ได้ทำการตรวจและกำหนดโค้ดให้กับรูปแปลงแบ่งแยกใหม่จนครบหมดแล้ว ในคอลัมน์ Code Check ก็จะปรากฏเลขโค้ดที่ให้ไว้จนครบทุกแปลง ในหน้าของรูปแปลงก็จะเห็นได้ว่าสีพื้นของรูปแปลงได้เปลี่ยนไปตามที่ได้กำหนดไว้ก็คือสีส้มนั่นเอง ขั้นตอนที่ 3 การแปลงค่าโค้ดเช็คจากตัวเลขให้เป็นตัวอักษรลงในคอลัมน์โน้ต จากการกำหนดโค้ดตัวเลขรูปแปลงที่ดิน อาจจะเป็นการไม่สะดวกหากมีบุคคลอื่นนำข้อมูลไปใช้ เพราะจะไม่เข้าใจความหมายของผู้ที่ปฏิบัติที่ให้โค้ดตัวเลขไว้ ดังนั้นเราจะทำการแปลงค่าโค้ดตัวเลขให้เป็นตัวอักษรโดยการคลิกขวาที่ชั้นข้อมูล เลือก เลือก Edit เลือก Expression เลือกเมนู Condition Cast ก็จะเกิดสูตรในการแปลงค่าขึ้นมา จากนั้นทำการแทนค่า Condition ด้วย Code Check 1 สูตรเราจะแทนค่าด้วยคำอธิบายก็คือ 1 หมายถึงรูปแปลงแบ่งแยกใหม่ที่สามารถนำเข้าระบบได้เลย จากนั้นเราก็ทำการแทนค่า code check 2 code check 3 code check 4 ทั้งหมด และทำการกดเครื่องหมายโอเค หลังจากนั้นกดเครื่องหมาย Update All โค้ดเช็คก็จะถูกแปลงเป็นข้อความลงในคอลัมน์โน้ตซึ่งจะช่วยทำให้บุคคลภายนอกที่นำข้อมูลไปใช้ เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้นต่อไป ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ